สวัสดีครับ พบกับผมป๊อกในรายการ Black and White Corner ทุกวันพฤหัสบดีสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ การขยายภาพแบบ Split Grade การขยายภาพแบบ Split Grade เป็นการใช้ฟิลเตอร์มาขยายภาพตั้งแต่ 2 ฟิลเตอร์ บางทีอาจจะใช้ถึง 3 หรือ 4 ฟิลเตอร์เลยนะครับ สำหรับขั้นตอนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เมื่อเราได้รูปที่จะนำมาขยายแล้ว เราสังเกตเห็นว่ารูปจะมีไฮไลท์ ในส่วนที่เป็นส่วนสว่างนะครับ แล้วก็มี ส่วนที่เป็นเงามืดนะครับ บางรูปอาจจะมีทั้งสองอย่างหรือว่า อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่รูปที่ผมนำมาเป็นตัวอย่าง จะมีทั้งไฮไลท์แล้วก็ shadow ส่วนเงามืดที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ รูปบางรูปก็ เมื่อมีไฮไลท์หรือว่ามีแสงเงา ส่วนมืดนะครับ เราใช้ฟิลเตอร์มาขยายภาพก็ ขยายได้นะครับ โดยไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ทำการ dodging หรือว่า burning เพิ่ม แต่ว่าก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือวิธีการ Split Grade นะครับ คือวิธีใช้ฟิลเตอร์มาขยายนะครับ ตั้งแต่ 2 ฟิลเตอร์นะครับ ส่วนวิธีการเราจะมาชมกันนะครับ ผมก็ทำการ Split Grade นะครับ โดยส่วนที่เป็นรายละเอียดของภาพ ผมจะใช้เป็นเบอร์0ซึ่งจะให้รายละเอียด contrast ต่ำ ผมก็จะ strip เป็นช่องไว้ 4 ช่องนะครับ เราก็จะสังเกตว่ารูปมันจะเข้มขึ้นตามเวลาที่เราให้นะครับ สำหรับช่องสุดท้ายก็จะค่อนข้างจะ normal แล้วนะครับ ซึ่งเวลาที่เรา split grade เราจะต้องแบ่งเวลาสำหรับที่จะต้องเพิ่มเวลาในส่วนของ contrast filter ที่ผมใช้ก็จะเป็นเบอร์ 4 ซึ่งผมก็จะ strip ไว้เป็นช่องเหมือนกัน สังเกตนะครับว่าลักษณะฟิลเตอร์ที่ให้ contrast รายละเอียดจะไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งเราอาจจะมองไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าเวลาที่เรา split grade เข้าไป น้ำหนักมันก็จะมา อยู่ในรูปด้วยนะครับสำหรับรูปที่ split ออกมานี้ ส่วนฟิลเตอร์ที่ให้ contrast นะครับ สังเกตว่าด้านล่างนะครับ สีมันจะค่อนข้างดำแล้วนะครับครับสำหรับฟิลเตอร์ที่ผมเลือกนะครับเบอร์0เป็นฟิลเตอร์ที่ให้รายละเอียดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 25 วินาทีนะครับ สังเกตดูรูปค่อนข้างจะ normal แล้วนะครับ ก็เราก็ใช้ฟิลเตอร์ที่ให้ contrast เบอร์ 4ซึ่งเวลาก็อยู่ที่ 15 วินาทีนะครับ สังเกตว่าเวลาที่ รูปซ้อนกัน รายละเอียดก็จะได้มาจากฟิลเตอร์เบอร์ 0 นะครับ ส่วน contrast ก็จะ ได้มาจากฟิลเตอร์เบอร์ 4 นะครับ ซึ่งนำมารวมกันแล้ว ผมก็ขยายภาพออกมานะครับ เป็นภาพนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่า รูปนี้ รายละเอียด ที่เป็นไฮไลท์ค่อนข้างจะมากกว่านะครับ ส่วน ในส่วนที่เป็น contrast ก็จะเบากว่านะครับ ซึ่งเราก็ต้อง แบ่งเวลานะครับสำหรับรูปที่มีความต่างกันในเรื่องของ รายละเอียดแล้วก็ contrast นะครับแล้วผมก็จะมีรูปที่จะมาเปรียบเทียบนะครับสำหรับรูปที่มี contrast ต่ำเกินไปกับรูปที่มี contrast สูงเกินไป ซึ่ง วิธีการ split grade ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำให้ ลองทำดูนะครับ ถ้า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ สำหรับเพจ ProcolorLab Thailand นะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ